ความนอบน้อม ต่อองค์สมเด็จ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ห่างไกลจากกิเลส และตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพ มหาเถระครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอแสดงความดีใจกับทุกท่าน ที่ตั้งใจมาปฏิบัติธรรม ทุกรูปครับ ขอ ญาติโยมกับมีน้อง <laughs> เอ้า ขอส่งความเมตตาปรารถนาดีต่อโยม ทุกท่าน อาตมา เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเมืองไทย เอฟซี
ปัจจุบันอยู่อำเภอพะยู แต่ก่อนนั้นเป็นอำเภอเมือง อำเภอพะยูนี่แยกออกจากอำเภอเมือง ห่างจากตัวจังหวัดสิบแปดกิโล เวลาจำกัดเพิ่นให้แค่ห้านาที ที่จริงว่าหอดแจ้งก็ได้เด้ <laughs> เห็นวัด หนองค่อม เพิ่นออก ไล่เฟซบุ๊ก เห็นเวทีเพิ่นงามงามเพิ่นแต่งประดับเวทีเพิ่นว่าคือแต่งงามแท้ บ่ หนองค่อมบ่ บ่หนองค่อม ผมจำผิดแล้วมั้งก็สั่นผมโทรไปเพิ่น ฮะ หนองคอนเออแม่น โอ้ผมจำผิดเนี่ยเลอะเลือนแล้วนะผมเนี่ยนะโอ้โทรไป ท่านบอกว่าเสร็จแล้ววันนี้วันสุดท้ายป่ะนะ วันนี้ <coughs> ผมก็เบิ่งไล่ เห็นไล่วัดแก้ว รังสี เพิ่นก็ไล่แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าอยู่ไสจังหวัดใดงานหยัง พยายามหาก็บ่ได้ก็เลยไปค้นใน ไดอารี่หรือว่า ปฏิทินกรมศาสนา จังได้โทรมาหา ท่านเจ้าอาวาส บอกว่าท่านว่ามาได้อยู่ ก็เลยมา บางท่านบอกว่าถ้ามาพระท่านก็เป็นอาจารย์กรรมก็แล้วกันเพิ่นว่าบ่ ผมเจตนาตั้งใจมาเป็นลูกกรรม เถียงเป็นลูกกรรมเลยครับ <laughs> ก็ยังดีอยู่มาทันอยู่ เหตุผลที่ผมอยากมา ตรงนี้ ก็คงมีบางสิ่งบางอย่างแหละครับ ถ้าไม่มีอะไร บางสิ่งบางอย่างก็คงอาจจะไม่ได้มาแต่จุด เด่นเน้นที่ตัวรังสี เพราะว่า อุชาผมนี้ชื่อพระราชกิติรังสีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษวัดจิงอีครับ ก็เลยสนใจคำว่ารังสี ที่ดึงใจมาที่วัดนี้ ครับ พระราชกิติรังสีเจ้าหน้าจังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันนี้ ศพท่านอยู่ใต้ พระวิหารวัดเจดีย์วัดเจดีย์เป็นพระอารามหลวง แห่งที่สองของจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้พระราชทานเพลิงศพ เห็นคณะกรรมการว่าให้ เจดีย์เสร็จก่อนและจะทูลเชิญพระเทพมาเปิดป้ายเจดีย์แล้วก็ พระราชทานเพลิงศพท่านด้วย แหมใช้ท่านคมเลยนะมา พระ มาเปิด พระเจดีย์แล้วก็เผาศพพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อท่าน ใช้คมเลยครับ <laughs> พระราชกิติรังสีนี่เป็นที่โปรดปรานของพระพรหมกวีแล้วก็สมเด็จพุทธาจารย์วัดสะเกษครับผมเพราะว่าท่านอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่โปรดปรานของพระพรหมกวีแล้วก็พระสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสะเกษ ผมก็เป็นอนุจรท่านมาอยู่วัดเจดีย์สมัยก่อนอยู่ในทุ่งนาวัดเพนาม พระพรหมกวีผมรู้จักท่านตั้งแต่ท่านเป็นพระราชเมธีอยู่วัดมหาธาตุคณะแปดครับ ผมเป็นพระหมอนวดประจำท่านตลอดสมัยก่อนศูนย์การคณะสงฆ์ภาคสิบยังไม่มีที่ม่วง ท่านให้ผมหาที่ให้สี่สิบไร่ ผมก็ไปได้สบกตรง ที่ว่าการอำเภอพายุเขาไม่ยอม ก็กลับเรียนท่านว่าไม่ได้ท่านเลยไปได้ที่ม่วงสามสิบ สมัยก่อนม่วงสามสิบยังไม่มีก็ไปพักที่วัดเพนามครับ แต่ว่าที่พักที่วัดเพนาม ผมเป็นพระที่รับใช้ทุกอย่าง ดีอย่างเดียวที่ยังไม่ได้เช็ดก้นให้ท่านนะ ครับ นวดบางครั้งถึงตีสองจะไปนอนก็ไม่ยอม ต้องให้นวดอย่างนั้น ครับก็ไม่เป็นไรได้ใช้ครูบาอาจารย์ ท่านบอกว่า ให้ไปฝึกวิปัสสนาให้ดีแล้วจะไปช่วยงานที่ศูนย์การภาคสิบ เราไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยเลย เราได้ไม่ได้ปริญญาตรีโทเอกแต่เราก็สามารถที่จะสอน นิสิต ปริญญาตรีปริญญา เอกได้ เราก็ไม่มีบุญวาสนาที่จะสนองงานท่านได้ มันอยู่ที่บุญนะครับบุญและกรรมในกำหนดยุติธรรมที่สุดครับไม่รับสินบนใครคือบุญและบาป ดังนั้นท่านมาวันนี้ บุญส่งท่านมานะครับ ท่านอย่าให้ขาดทุนในการบวชในการมาปฏิบัตินะครับ ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมเคยบิณฑบาตได้วันละสามพันกินน้ำมนต์เช้าผมไม่รับนะครับ ผมมาสิบวันนี่ผมสูญไปได้เท่าไหร่แต่ผมมาเพื่ออยากได้บุญครับ เพราะเงินมันใช้วันนี้พรุ่งนี้ก็หมดแต่บุญเนี่ยมันติดติดตามเราไปทุกชาติครับ ผมไปเรียนเทศนักเทศชั้นเทพที่วัด ที่วัดหงส์ใกล้กับสน.บางกอกใหญ่ เจ้าคณะภาคหนึ่งของกทม
ครับห้านาทีแล้วครับ
หายใจทำอย่างเหมือนละเอาละครับ จริงๆแล้วผมอยากว่าจะ สามชั่วโมงหรือหกเจ็ดเมื่อหมดเวลาก็โอเคจบครับสาธุ
ครับสาธุครับ ครับลำดับต่อไป